5 4 3 2 1
Battle sheep ครับผมอ่ะเกมใหม่ครับเขาบอกว่าเกมนี้โคตรปั่น ไม่รู้สนุกไหมนะ เดี๋ยวลองเล่นดูได้ในกล่องก็จะมีแผ่นหญ้าผมเรียกแผ่นหญ้าแล้วกันนะมีทั้งหมด16แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญแกะจะมีอยู่ทั้งหมด4สีครับผมสีแดงสีน้ำเงินสีดำ แล้วก็สีขาวแต่ละสีก็จะมีอยู่ทั้งหมด16เหรียญนะครับทีนี้วิธีการ set up ครับผม เราจะมาเริ่มต้นจากการเลือกสีก่อน เกมนี้สามารถเล่นได้ 2-4 คนแล้วเราก็จะมาเลือกสีกันคนละสีแล้วก็จะได้ ตัวแกะไปทั้งหมดคนละ16ตัวนะแยกเป็นอย่างนี้เลยนะ หลังจากนั้นเราจะแจกแผ่นหญ้านะครับคนละ4แผ่นครับ นี่คือการ set up เกมเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มเล่นโดยการ วนจากคนแรกจะทำการตั้งแผ่นหญ้าไว้1แผ่นก่อน หลังจากนั้นคนต่อไปก็จะเอาแผ่นหญ้าอีกแผ่นหนึ่งมาต่อกันโดยการต่อกันเนี่ยก็จะต้องมี1ด้านนะครับผมที่จะต้องสัมผัสกันนะฮะก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมต่อไปเรื่อยๆ ติดไปก่อน เล็งๆ พอเราต่อเสร็จแล้วครับเราก็จะมาเลือกจุดเริ่มต้นนะครับโดยแต่ละคนสามารถเลือกที่ตรงไหนก็ได้ครับผมแต่ต้องเป็นขอบของกระดานเท่านั้นนะครับเราจะเอาทั้งหมด16ตัวเนี่ยวางเป็นสแต็กแบบนี้นะฮะแล้วก็ตั้งที่ขอบที่จุดเริ่มต้นที่เราเลือกนะครับสมมุติว่าทุกคนวางไว้แล้ว บนจุดเริ่มต้นนะครับ ต่อไปวิธีการเดินครับผมวิธีการเดินเนี่ยเราจะใช้วิธีการเดินแบบเส้นตรงนะฮะหมายถึงเราจะเดินไปตามเส้นแนวตรงของแผ่นหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะฮะเราจะเดินเป็นเส้นตรงโดยการเดินเราจะใช้วิธีการย้าย stack นะครับผมและการย้าย stack เนี่ยเราสามารถแบ่งกอง stack ออกเป็น2กองได้โดยที่เราต้องเหลือไว้ที่จุดเริ่มต้นเนี่ย1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับอาจจะเหลือ2ตัวหรือ3ตัวก็ได้แล้วแต่กลยุทธ์แล้วเราก็จะย้ายกอง stack กองที่2เนี่ยไปจนสุดทางที่เราเลือกไว้นะครับเราไม่สามารถเดินมาแล้วก็มาหยุดกลางทางได้นะครับเราต้องไปจนสุดนะแล้วแกะเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินข้ามหัวกันได้นะสมมุติว่ามีแกะขวางอยู่แบบนี้ในการเดินของเราเนี่ยเราไม่สามารถเดินข้ามไปถึงนี่ได้นะเราจะโดนหยุดแค่ตรงนี้นะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะดักกันไม่ให้คนอื่นเดินออกไปได้นะครับอันนี้คือวิธีการเดินครับผมและเราก็จะเล่นวนวนวนกันไปจนกว่ามันจะไม่มีทางที่จะเดินแล้วนะครับสุดท้ายเราก็จะมานับแต้มกันก็คือการนับแต้มเนี่ยเราจะนับจำนวนแผ่นที่เราครอบครองได้นะครับใครที่มีจำนวนแผ่นที่ครอบครองได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นผู้ชนะมี2คนนั่นหมายถึงมีคะแนนเท่ากันเราจะมานับแผ่นที่ติดกันถ้าเกิดว่าใครมีจำนวนแกะที่ติดกันมากกว่าคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะครับ เริ่มต้นเราจะเล่นกันแบบนี้เราจะให้คนที่หล่อที่สุด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือโอเคครับคุณเริ่มต้นก่อนเลยครับเราเริ่มต้นวางทีละแผ่นครับผมวางแผ่นนี้ทีละแผ่นวนไป เวลาเราตั้งแกะเนี่ยเราจะตั้งเป็นสแต็กแบบนี้ครับเป็นตึกอย่างนี้เลย16เหรียญ ให้เลือกตรงไหนก็ได้ที่เป็นขอบ
ออกสนาม
เป็นขอบของสนามตรงนี้
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรงไหนก็ได้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับ อ่ะทีนี้เริ่มเลยครับ
คนตายแท้ๆเลย
เดินเลยนะครับ
เป็นเกี่ยว
แบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หรือว่าจะของหัน
โอเคอ่ะซ้ายกลับครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่รู้
โอ้เรียบร้อยครับ
ผมไปต่อไม่ได้
เออมันเดินยังไงอ่ะ
โอ้โห
จะตาม
เจมเดินไม่ได้แล้ว
เดินได้สิครับ
พี่เจต่อ
เออเดินไปนู่น
ไม่อยากเดินไม่ได้ครับ
เดินกลับทางนี้ได้ไหมที่เดิม
ได้
อ๋อโอเคโอเค
โอเคตัวเดียวพอครับ โอ้โห
มีทุกสีเลย
อย่าขวางถนนผมครับไปเลยครับพ้นไปเลยครับ ผมต้องไปทีละรูครับ
<laughs> เอา แกะดำเดินครับแกะขาวต่อครับ นี่อันนี้คือเขาสู้กันสองคนนะผมนี่ไม่มีคู่ต่อสู้แล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวตามไปครับผมเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เอ้ย
อารมณ์เหมือนสร้างอาณาเขตอะ
อ่า
ผมคนเหี้ยคนหนึ่งครับ
โอ้โห ชิบหายแล้วครับ
มันเดินได้อยู่แค่นี้
ตัดสีแดงยังมีได้อยู่ชิ้นหนึ่งอะ
<laughs> ผมให้โอกาสคุณนะหนึ่งช่อง
หมดแล้ว
อุ้ยไม่ต้องคิดแล้วมั้ง
ไปครึ่งนึง
นะอะไรอย่างงี้ตาม
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยมาว่ะมาทำไมอ่ะ
คือต้องรีบย้ายนะ
พอเลยครับ
เอาครับ คุณเจครับ
ตอนนี้อันนี้ก็เดินไม่ได้เพราะเรา
คิดดีๆนะครับคุณ
ลงไปแล้ว
คิดดีๆนะครับ
ผมไปไหนไม่ได้แล้วครับ
ต้องทิ้งไว้อันหนึ่งใช่ไหม
ขั้นต่ำหนึ่งอันจะต้องทิ้งไว้
โอเคครับ
ต่อครับแกะดำครับ
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมยืนแรงอย่างเดียวครับหายแล้วครับ
เฮ้ยไม่ได้ต้องสุดต้องสุด
ไม่ได้
อ๋อนั่นแหละต้อง
ไม่ใช่หมาฮอตไม่ใช่หมาฮอตครับ
พี่
ตอนนี้เขารู้ทิศแล้วครับเขาไปตั้งแผงแล้วครับ
แกไม่รอดแน่ไอ้แกะน้ำเงิน
คุณเข้ามาทำไมครับ
แกะดำเรียบร้อยแน่ครับบอกเลยผมมานี่เรียบร้อยแล้วครับ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์งานรีบเคลียร์งานไปสุดไปสุดต้องไปสุดเฮ้ย
ไม่นี่ไอเจนี่โดน
ครับ
เอ๊ะ คุณอย่าซีเหล่งนะครับ
อย่าสู้หลิงและไม่อยากโดนซีหลิงนะครับ
แกะน้ำเงินพ่านเหมือนกันนะครับ
ชีวิต
ร่านเหมือนกันนะเราเนี่ย
อย่า ไปทางอื่นไปทางอื่น
ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน
ทางหนี
นะ
เดี๋ยว
เฮ้ยวางเลย
ยังไม่ปล่อยมือ เอา
อ่ะตาสีแดงก่อน
สีแดงทำอะไรไม่ได้ครับ
เกมหมดเกมแล้วอ่ะสี
ทำไมรีบจังเลยอะครับ
สีน้ำเงินทำพิษครับ
เอาต่อเลยครับ สีดำครับเดินดีๆนะครับ
ปั่นจริงครับ ปั่นของแท้
เอ้ยเอาสุดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เหลือฮะไปไหนไม่ได้แล้วฮะนี่
เรียบร้อยแน่ครับผมบอกเลยครับ
สีดำ
ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
โดนหมดครับบอกเลย หนักกว่าเดิม
เรียบร้อยครับแบบนี้ก็เสร็จผมสิครับผมฮัลโหล
เฮ้ย ทำอะไรอะครับ
ไม่รู้
เกมนี้ผมได้วางหมากไว้หมดแล้ว
มาเก็บเหรอครับ
แหนแหน
อย่าสู้ลิงครับ
อย่าสู้ลิงอย่าซี่ลิงครับ
สีดำครับ
สู้กันเลยฮะผม
ไอ้เหี้ยแม่งอย่าโลภ
ไม่บอกตั้งแต่แรกๆครับ
ว่า
อย่าโลภ
เฮ้ยแม่งแก่ขาวแม่งเอาเรื่องว่ะ
มาได้ไหน
แก่ขาวแม่งได้แล้วว่ะ
แกดำได้อีกตัวนึง
เพราะอะไรกู
จบแล้วไปไหนไม่ได้เลย
ขอเดินเชิญแถวนี้ก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ย นี่กินนะ
ฮะ
ยังเดินได้ยังเดินได้
อ๋อคือใครแบบอยู่นี่เยอะเหรอใช่ไหม
หมดแล้วผม เอ้า
จบครับ
จบแล้วครับ
มาดูกันได้ว่าตอนนี้แกะของใครกองกันน้อยที่สุดก็คือกองเป็นกองนี้น้อยสุด
อะไรนะใครสูงที่สุดชนะเหรอ
น้อยที่สุดครับกองสูงน้อยที่สุดคือ
เดี๋ยวเราจะนับแต้มก็คือเราจะนับตามพื้นที่ที่แกะอยู่นะใครได้ช่องมากที่สุดก็คือชนะ
โอ้โห
นับจากสีแดงก่อน1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ สีดำนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เฮ้ยเอาเรื่องอยู่13ตัวเอาแกะขาว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14ครับ
14
เฮ้ย
แกะน้ำเงินนะครับ
นี่เท่าไหร่15
15
แกะน้ำเงิน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ตัวเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะมาตัดสินกันที่แกะของใครมีจำนวนที่มันติดกัน
นี่ไง
มากที่สุด
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหเหี้ย ภาพมันฟ้อง เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
ถึงครึ่งเกินครึ่งอะครับ
อ๋อนี่ไม่นับ
เกินครึ่งที่ผมวางไว้เลยอะ
1 2 3 4 5 6ไม่พอครับไม่พอ
เห็นไหม
สีขาวชนะครับ
ไม่จริงๆอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ